วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมากินของเผ็ดๆกันที่บ้านพี่เซ้งนะฮะแฮร์ด็อกกูมิงเริ่มจากไอ้นี่ก่อนมาม่ามาเลยใช่ไหม
มาเลย
อะไรพริกผี
พริกผีไอพริกไทยผี ghost pepper
อ๋อพริกไทยผี
ติดอันดับ 10ของโลกประมาณนี้
โอเคแล้วเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จจะไปต่อด้วยพริกอะไรนะ
แคโรไลนา พริกอันดับหนึ่งของโลกของอเมริกา
โอเค
ประมาณนี้
เริ่มจากอันนี้เดี๋ยวไปกินพริกเผ็ดสุดของอเมริกา
พี่ชายเขาซื้อต้นมาปลูกแล้วเอามาให้
อ๋อซื้อต้นมา
ใช่
แล้วมาปลูก
อ่า
ไม่แล้วตัวของเมล็ดมันเป็นแบบนี้เลยไหม
ใช่
เป็นผลอย่างนี้
อันนี้
ไม่เมล็ดมันเป็นเมล็ดอยู่ข้างในเหมือนพริก
เลยเหรอ
มันชื่ออะไรนะ
ทั่วไป แคโรไลนา
พริกแคโรไลนา
เออ
ของอเมริกา
คืออย่างพริกแดงบ้านเราอ่ะ มันจะแค่แสนคลอโรฟิลหรืออะไรทุกอย่างมันค่าของมัน
สโกฟิลอะไรอะ
มันแค่แสนเดียว
อ่า
อะไรที่มึงบอกอะ
แต่อย่างนี้มันเป็นล้าน
อ่า
โอ้
ฮะ
อย่างนั้นมันก็เป็นอันนั้นก็หลักเกือบล้านอ่ะคือมันแพง
โหเย็ดเข้
วัดเม็ดต่อเม็ดนะเอาแค่เม็ดต่อเม็ดอ่ะอันนี้เผ็ดกว่า
แต่ว่าเผ็ดอ่ะฝนตกซะงั้น
ไม่ต้องย้ายป่ะ
ลวกเสร็จแล้ว มันเป็นแบบแห้ง นี่ไงพริกผีอะไรเนี่ย
ใช่
พริกไทยผี เส้นก็ดำ
ghost pepper ghost pepper เอาคนแล้วกิน
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิม เดี๋ยว
คนก่อนให้มันทั่วก่อน
อืม
ดูสีดูสีแม่งเหมือนพริกเผา
เออคล้ายๆพริกเผานะ
อืม นี่นะฮะ คลุกเคล้าจนเข้าที่ ดูดิแม่งจะเผ็ดแค่ไหนกันวะ
เป็นไงครับ
อืม
ได้ไหม
เผ็ดจริงๆอ่ะ
<laughs> ก็กินที่เจแอนกินไม่หมดห่อ
เผ็ดขนาดไหนครับ
เผ็ดกว่าของไอ้เกาหลีที่เป็นไก่พ่นไฟอ่ะ
อ๋อ
เผ็ดกว่าไอ้ไก่พ่นไฟคูณสองประมาณเท่านึงอ่ะ
อ๋อต่อเดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตเลยไปเปลี่ยนใหม่
เออเผ็ดจริง นี่ชาแล้วเนี่ย
ต่อ
ชาแล้วเนี่ย
โอ้โห
ดูสี เยิ้มๆนะ
อ่า
รอยคำ
อ่า
ต้องกินหมดถ้วย
อืม
ได้เรื่องเนี้ย
ได้เรื่อง
<laughs> อันนี้สุดแล้วตอนนี้ที่มีอ่ะอันนี้สุด
ได้อยู่เผ็ดจริง
อ่า
อ่ะเดี๋ยวคุณแปมลอง
ครับ เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ
ลองเลย
พูดไป พูดไปเลยนี่
กูอยากเห็นตอนมึงกิน
อ๋อ
เผ็ดแสบๆอ่ะ กินให้หมดคำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน คือปล่อยให้แบบเข้าปากกินกลืนลงท้องสักแป๊บอ่ะเดี๋ยวมันจะรู้
อืม
นะแม่งชาชานะ แม่งเผ็ดแบบว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบพริกอ่ะมันเผ็ดแบบว่า
อืม
แสบๆอ่ะ
เผ็ดแสบ
อืม
ๆถ้าพริกเผ็ดมันจะแบบว่า เผ็ด
ถ้าพริกมันจะแบบว่าต้องแลบลิ้นน้ำลายไหลอย่างเงี้ยแต่นี่แม่งเผ็ดแสบแสบแสบทั้งปากแต่เริ่มเผ็ดขึ้นเรื่อยๆอืม
เฮ้ยแต่พอมันลงไปในท้องมันรู้สึกว่ามันร้อนๆนะ
ใช่
เออเผ็ดจริงเผ็ดจริง
อืม
โอ้
ได้ไหมเผ็ดจริงใช่ไหม
อืม
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
เผ็ดว่ะ
เผ็ดจริงก็บอกกินทุกตามกินน้ำลายยืดจมูกน้ำตาไหลเลยอะ
เฮ้ย
คือตอนเนี้ยลิ้นกูชาไปแล้วอ่ะ
เออ ก็บอกว่ามันเผ็ดสุดที่บะหมี่บนโลกใบนี้มีแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะไอ้พวกบะหมี่เกาหลีเด็ก
แต่ เฮียน้ำลายเต็มปาก
ผมว่า เผ็ดมากเผ็ดมาก
หน้าแดงเลย
ๆแต่ตัวนี้แรง
อือหือ น้ำหูน้ำตาไหลอ่ะ
ผมมันต้องทิ้งเวลาแป๊บหนึ่งด้วยนะ
ใช่มันต้องทิ้งเวลาไม่ใช่ว่ากินตอนแรกไม่มี
พอทิ้งเวลาแป๊บหนึ่งแม่งโคตรเผ็ดเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวหั่นนี่มาแบ่งกันกินอีก
ประเด็น
แคโรไลนากินกันคนละเสี้ยวเดี๋ยวหั่นให้
โหสัตว์เผ็ดแค่นี้ก็เผ็ดไรเฮีย
ไม่ต้องสัมภาษณ์กู
เออเผ็ดมากเผ็ดมากสิ
เดี๋ยวหั่นแคโรไลนามาให้กินให้พักแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ลองแคโรไลนามันเป็นยังไงไงวันนี้ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
โอ้ย
เผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะไอ้เหี้ยน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะ
โอ้โห
เผ็ดจริงดูปาก
เฮ้ยเผ็ดมากอ๋อเมื่อกี้เขาส่งไปแล้ว
หืมปากแดงลิ้นแดงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่าต้องดูมันจะมีบอกว่าฟรีส่งถ้าเกิด 3-4 อันจะฟรีส่งเราก็ต้องสั่งปริมาณเยอะเราจะได้ส่งฟรี
โคตรเผ็ดเลย อันนี้สั่งได้ใน Lazada Shopee นะฮะร้านเซเว่นบางสาขา
เซเว่ นก็มี ก็บอกแล้ว
เชี่ยเผ็ดชิบหาย
Wi-Fi เรา ทวงหนี้แป๊บนึงห้องหาเงินก่อน
ปากแดงหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็บอกแล้ว
เป็นไงคุณแปมได้ไหม
โอ้ยสุดยอดเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้ acting เลยคือมันมาเองอ่ะ <coughs> เสียงเปลี่ยนเลยเห็นไหม
<laughs> แม่งแสบจริงแม่งค่อยๆเผ็ดแล้วรอบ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 ปากลิ้นเลิ้นเผ็ดหมดอะ
ตอนนี้ริมฝีปากนี่คือ
ชา
ชาหมดแล้ว อือหือ
กินไม่หมดอ่ะจะได้แบบนี่
สัตว์เผ็ดว่ะ
หั่นตรงนี้ แล้วแบบ
เผ็ดจริงยี่ห้ออะไรเนี่ยอ่านก็ไม่ออก ดาลิงดาลิง spicy chicken
29 บาทอ๋อนี่ไง ถ้าสั่ง
dry black noodle
อ่า
ghost pepper
ใช่อันนี้ดังมันมีเป็นมันฝรั่งด้วยนะทำออกมามันฝรั่งเผ็ดเออแต่ยังไม่เคยกินแต่ก็พอกันนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้ของจริง
อ่ะมึงกินเลย
ไม่เอากินพอกินมาเยอะแล้วกินเลยถ่ายเลย
ดูหน้าไอ้แฝมเหงื่อออกไอ้เหี้ย
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวพักแป๊บนึงเดี๋ยวจะหั่นนี่กินคนละเสี้ยวไปเลย
เฮ้ย
จะได้ลอง
แคโรไลนา
อะไรนะ
พริก
เอาเครื่องเขาดีกว่า เครื่องทดสอบได้
chilli Carolina chilli
รู้แล้วก็จะหนึ่งเครื่องเขาไง ออกได้
เพี้ยเหงื่อมึงเต็มหน้าผากกันเนี่ย
เฮ้ย
หน้าแดงด้วย
เฮ้ยมันเผ็ดมากๆเลย
เออมันเผ็ด
ไม่ใช่เครื่องในต่อได้แต่เขาเป็นเคลียร์ให้เห็นมันต่อได้
ยังแม่โคตรเผ็ดอะอุ้ม
เออ
ก่อน
เผ็ดจริงเผ็ดจริง
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอันนี้เผ็ดจริงๆ
ใช่
อืม
แน่นอนเนี่ยสายกินเผ็ดเผ็ดชอบกิน ใส่ไก่นิดนึงใส่ไก่สับนิดนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแดก
อือหือ
แดกเสร็จกินน้ำไป
อืม
ชา
สัตว์เผ็ดใช่ไหม
หืมขนลุก
ทำไมมันไม่มา
เฮ้ยอุ้มถ้ากูเป็นอะไรไปโทรเรียก ambulance เลยนะ
ไอ้สัตว์มันยังไม่เผ็ดมากเดี๋ยวมึงเจอคาโรไลนา
เอ้ยเฮ้ยไม่เคยเจอเผ็ดขนาดนี้อะ
อะไร
โอ้ไม่ไหวอ่ะ โอ้โหดูดิเหงื่อยังไม่หยุดเลยอ่ะอะไรวะ
มึงกินให้หมดไปเลยเสียของ
กูจะแสบท้องอ่ะกูรู้เลยแต่รู้เลยว่าถ้ากินก้อนเข้าไปนี่สุกแน่นอนข้างใน
แดกให้หมดเลยเสียของ
เออ เออ ลิ้นพองแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยว่า
เออ โอ้ย
โอ้ย
ปากพอเบิร์นลิ้นเบิร์นหมดแล้ว
ไม่ตัดไม่ตัดมันจะต้องเตือนก่อนลงจะตัดจริงที่12
หมดแล้วนะ เออปากเบิร์นมากเออ
ประทับใจ โอ้โหเสียง ประทับใจ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นวะ ประทับใจประทับใจ ชอบเลย
แสบยันตาเฮีย
โทษทีนะครับตอนถ่ายตอนเช้าพรุ่งนี้นี่จะเป็นยังไง มารู้กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
โหแม่งแสบยันลำไส้อะ
ใช่ตอนนี้คือแสบมากคือตอนแรกก็อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆรู้เลยว่า ลำไส้เราปกติ ไม่ใช่ว่าเรากินปุ๊บเดี๋ยวมันคาอยู่ตรงนี้คาอยู่ตรงนี้ไม่อันนี้ไม่คา ลงไปแล้ว
ไม่ก็หั่นคนละส่วน จะได้รู้ไงเอามาแบ่งกัน
ได้คนละนิดคนละนิด
ไม่งั้นกูกินคนเดียวก็รู้คนเดียวดิ
โอเคโอเคโอเค
คนละนิดคนละนิด
แบ่งเอาเดี๋ยวให้เม็ดนึงค่อยแบ่งไป
โอเคโอเค รู้เลยว่านี่คือเผ็ด โอเค
ปากยังเบิร์นอยู่เลยดูดิปากโคตรแดงถึงก็ต้องไปล้างหน้าเลยแม่งแสบขึ้นตาเลยอ่ะโอ้โห น้ำหูน้ำตาไหลอ่ะเผ็ดจริงเดี๋ยวจะลองคาโรไลนานะฮะพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เฮียขนาดไม่เผ็ดที่สุดในโลกปากยังเบิร์นเลยดูดิหืม